ผู้หญิงเปิดเผยเนี่ยนะดูเด้ใครๆก็พูดว่าดูดิผู้ชายลองเปิดมันเสได้โดนพามพามพามพราแค่เธอขยับฉันก็ แค่เธอกระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไร แค่เธอขยับฉันก็ แค่เธอกระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็ตู้ตู้ตู้
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ รักเธอจะเปิดมารักเธอจะเปิดมารักเธอจะเปิดมา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งจะชอบ เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดแล้วทิ้งเลย baby
เย็นหน่อยนะน้องค่อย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 เปิดนิดหนึ่งพอดีกว่าไหมนี่เธอเล่นมาหมดเปลือกน้ำใจเธอมากไปไหนเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรแล้ว
มาเป็นสวยที่สุดของเทศบาลตำบลดงมะไฟ
ห้องนั้น ใจมัน ลึก
มาเป็นสวยที่สุดของเทศบาลตำบลดงมะไฟ
ห้องนั้น ใจมัน
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก้ก่อนทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ใจคน
น้องจะมาทำการแสดงนะครับชุด ฟ้อนมัก บ่าวอีสานใต้
สาวเข็นไป สาวเข็นไปต้องแพ้ลอยแพ้ เข็นไปก็ต้องแพ้
ความสามารถของเธอวันนี้นะคะ ก็จะมาฟ้อนรำเช่นกันนะคะ ในเพลงมักบ่าวอีสานใต้เช่นกันค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องตายนะครับ ไหนพิทักษ์ธรรมอยู่ฝั่งไหนครับขอเสียงหน่อย โอ้โหฝั่งนี้อีกแล้วหลายชุมชนนะ
กำลัง
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนเจอได้จังไปก็ไม่มีที่ไม่งาม ก็เลยคิดออกทำเป็นอ้อมทำเป็นมาดูใช่ไหม เห็นเธอมาขอกับเธอก็ทางเรา อยากบอกทั้งหลายทุกตอนที่รีบโทรหา เธอโทรมาจะได้ยินเสียงรอสายแต่ ไม่ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลัง บริการรับ ใจ จะเก็บรัก
ใจ ว่า ใส่เนาะสาวฟังแล้วมือ
ฟังได้เนาะ ขอบคุณค่ะ
ตรง ชะ ลำคิดถึงสาวที่เคยฟังละอำ ชะขอเสียงสาวดงมะไฟนั่นเลย โอ้ยสาวทางไหนเนาะนี่เนาะ สาวซ้ำน้อยบ่หรือสาวซ้ำใหญ่เนาะหน้าเวทีนี่เนาะ ขอบคุณครับ เอาเธอ จะนางแห่งหงอาคิดถึงแฟนดาวบักสมรอยหยุดไปหงอาคนแทนน้องก็คงไม่ได้ออกน้ำยำได้หัวใจทำ คิดหัวสาวฟังลำผู้เคยสารต่อความสนุกความสนานจากนักร้องสาวจากผลงานกันแล้วกันครับ
ความกระชุ่มกระชวยให้งามพลายภูมิลุกขึ้นมาพวนผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นอาหารมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ขอเสียงหน่อยเร็วก็ได้แลกเร็วเร็วอย่างใดแค่เต้นอาหารให้มันสุดใจต้องขออาการผู้บ่เบอร์นำกัน มาเด้อมา มวน มีเอวใส่เอวมีนมใส่นมนะคะผู้ใดว่ามีเอวว่ามีนมติ่งเอาแต่คอนะ ให้ละดากินข้าว ลองมาเป็นผู้นอนฟัน บอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เฮ็ดบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เฮ็ด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งลา
โอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นละถือใจบ่ได้อีคิวอยากได้ผู้สีได้เนาะ ขอบคุณค่ะ ใจมันเป็นตึมๆลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นไอ้น้องนี่มันลงมาขายแล้วบ่